นี้ได้มีการประชุมคณะ กรรมการกิจการของพรรคนะครับ ซึ่งทางที่ประชุมก็ได้แจ้ง ให้สมาชิก รวมถึงแกนนำนะครับ ให้ ทราบถึงว่าขณะนี้มีการ เลือกตั้งสวและขอให้กำชับไปยังสมาชิก ของพรรคเพื่อไทยนะครับ รวมถึงแกนนำพรรค ว่าการเลือกตั้งสวเนี่ยขอให้ ทางสมาชิกเพื่อไทยวางตัวเป็นกลาง และที่สำคัญ อย่า ทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับและก็ให้ระมัดระวัง เพราะเรื่องนี้ทางพรรคก็ได้แจ้งเตือนไปยังสมาชิกนะครับ ว่า โดยเฉพาะกฎหมายการเลือกตั้งสส และสว ปีห้าสิบนะครับมีความ เข้มงวดนะครับเพราะนั้นสมาชิกพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็ไม่ควรเข้าไป ข้องแวะและถือว่า ถ้าไปเกี่ยวข้องและมีความผิด นะครับทางพรรคก็ได้กำชับไปแล้วก็ถือว่ามีความผิด ตาม ข้อบังคับของพรรคด้วยนะครับนอกจากผิดกฎหมายแล้วก็แจ้งเตือนสมาชิกให้ระมัดระวัง และก็วางตัวเป็นกลางในการเลือกตั้งสว สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ